สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ชินราชใบเสมานะครับ เป็น พระโหล่นะครับเป็นพระโหล่โบราณ แล้ว เนื้อจะออก แดงๆดำๆแดงๆหน่อย ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกสำริดอะครับ เนี่ยครับ แต่ เป็นผ้าที่แปลกครับเพราะว่าเหมือนว่าเขา แต่งมาแต่ว่าแต่งแล้วก็ เอาใส่ในกลุ่นะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนได้ดูนะเดี๋ยว ชินราชใบเสมา ปกติเราจะเห็นแต่พวกชิ้นเงินชิ้นตะกัวอะไรเงี้ยครับชิ้นเขียวก็มีครับ แต่อันนี้แปลกเดี๋ยวนะครับ นะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เห็นหน้าเดี๋ยวผมจับให้ดีก่อน เนี่ยครับ เพื่อนดูครับ อันนี้เป็นคราบกุนะครับ คราบกุ แล้วก็ เม็ดพวกเส้นสายอะไรต่างๆ ชัดๆนะครับชัดเจนมาก เนี่ยดูหน้าตาพระสิครับ เหมือนว่าเขาแต่งมาหรือ เนี่ยครับ ดูสังกติเนี่ย นี่เป็นคราบกูนะครับเนี่ยฝังแน่นครับ ตอนเราไปกรอบเอาไปเข้ากรอบใหม่เนี่ย เอาแปรงปัดไม่ออกนะครับเนี่ย ไม่ออกหรอก ติดแน่น ก็ทรงชินราช พิษณุโลกครับชินราชใบเสมา เนี่ยพวก เส้นสายเม็ดบัวบัวบนบัวล่างเนี่ยบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยแล้วก็ เม็ดที่อยู่ ตรงกลางหรือไม่เม็ดอ่ะ นี่ นี่ก็เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับเนี่ย เพื่อนสังเกตดู มี มันคาบเบ้าครับ พวกกวดทรายเล็กๆฝังอยู่เนื้อใน เหมือนพระโลโบราณทั่วไปนะ เนี่ยครับ ฝังอยู่ในเนื้อผ้านะครับเนี่ย สีจะออก สีมันเทศนะครับเนี่ยครับสีมันเทศ ออกสีมันเทศอ่ะ เนี่ยข้างหลังดูข้างหลังครับ ดูแล้วพระองค์นี้เก่าแน่ <laughs> เก่าครับ เนี่ย ดูหน้าตาองค์พระ สวย สวยครับ ก็มา แบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมเนาะ ครับ ถ้าเพื่อนมี รับชมแล้วมี ความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาที่ใต้คลิปนะครับ ก็ น้อมรับทุกความคิดเห็นครับ ถือว่าเป็นความรู้แล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ น้อมรับทุกความคิดเห็นครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ